ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
กองทัพขยับทุกเหล่าค่ะซีลรีคอนพร้อมไปชายแดนไทยเขมรขนยุทโธปกรณ์เตรียมออกตรึงกำลังฝั่งจันทบุรีตราด กองทัพส่งสัญญาณปกป้องประเทศไทยซีลรีคอนพร้อมไปชายแดนไทยเขมรแล้วอวดยุทโธปกรณ์เพียบจ่อตรึงกำลังแน่นทางทะเล เชื่อว่าใครที่ได้ติดตามสถานการณ์เหตุตึงเครียดระหว่างชายแดนไทยกัมพูชามาโดยตลอดนะคะก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดีค่ะว่าเหตุการณ์ไม่ได้สงบจริงๆตามที่ฝ่ายการเมืองบอกกล่าวผ่านสื่อนะคะจริงอยู่ที่ว่าเรายังไม่ควรจะตื่นตระหนกค่ะแต่ว่าก็ควรจะรู้ไว้ว่าความเป็นจริงนั้นคือความระอุอยู่ในระดับไหนแล้วและการขยับตัวของทหารฝ่ายปฏิบัติการและทหารในพื้นที่ก็เป็นเครื่องบ่งบอกชัดเจนค่ะว่ามันไม่ได้ปกติโดยล่าสุดค่ะทางด้านของคุณวาสนานานุ่วมนะคะหรือพี่เล็กค่ะได้โพสต์ Facebook เหมือนส่งสัญญาณบางอย่างนะคะว่าพี่น้องนย.บอกพร้อมไปชายแดนขนยุทโธปกรณ์นี่แค่บางส่วนมาโชว์นอกจากนี้ค่ะทางด้านของพี่เล็กนะคะก็ยังโพสต์ข้อความอีกค่ะว่าถ้าชายแดนไทยเขมรด้านตะวันออกและทางทะเลมีเรื่องร้อนมาจากปัญหาชายแดนทางบกจากอีสานใต้ในพื้นที่ทบ.ทหารเรือจะร่วมกันปกป้องอธิปไตยอย่างไรคำตอบจากทหารเรือนะคะก็คือทร.เนี่ยก็มีทหารนาวิกโยธินทหารเรือที่รบแบบทหารบกแถมสะเทินน้ำสะเทินบกได้ด้วยค่ะมีกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดมีเฉพาะกิจนาวิกโยธิน182ดูแลหลักเขตที่73หลักเขตสุดท้ายบนบกก่อนจะลงทะเลก็มีนปก.เกาะกูดด้วยมีเฉพาะหน่วยซีลนสรรีคอนนาวิกโยธินไปได้ทุกที่แล้วก็มีเรือรบหลวงที่พร้อมออกตรึงกำลังดูแลหน้าน้ำไทยแล้วก็อื่นๆอีกมากมายซึ่งขณะนี้ค่ะก็บอกได้เลยว่าทุกเหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศที่พร้อมส่ง F5TH หรือที่รู้จักกันในฉายาพญาอินทรีแห่งอุบลคอยเตรียมขึ้นบินโฉบสนับสนุนกองทัพภาคที่2ของกองทัพบกหากเกิดการปะทะกันจนทำให้ฝั่งอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาอย่างฮุนเซนเนี่ยต้องออกมาดิ้นค่ะเพราะน่าจะผวาไม่ใช่น้อยแล้วตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนะคะทางฝั่งของกองทัพเรือที่ทางด้านของผบ.กองเรือยุทธการประกาศอย่างชัดเจนค่ะว่าฝั่งทะเลพร้อมปะทะแล้วแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนค่ะว่ากองทัพไทยที่เป็นฝ่ายปฏิบัติการของไทยเราไม่ได้อ่อนข้อและเตรียมพร้อมรบอยู่ตลอดเวลาหากมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะพร้อมปกป้องอธิปไตยทุกตารางนิ้วอย่างแน่นอนและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก TL by TSUYOI
ทบไทยดุจัดค่ะมัดรวม2พ่อลูกตระกูลฮุนตอกหน้าหงายคู่ตีปากอ้างมั่วเขตแดนแฉกลับสุดอายโลกค่ะ ทบไทยดุจัดค่ะมัดรวม2พ่อลูกตระกูลฮุนค่ะตอกหน้าหงายคู่ตีปากอ้างมั่วเขตแดนโวสามเหลี่ยมมรกตเป็นของกัมพูชาเจอแฉกลับสุดอายโลกค่ะ จากกรณีเมื่อกลางดึกวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาและอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้โพสต์ข้อความใหม่นะผ่าน Facebook อย่างเป็นทางการของตัวเองยืนยันจะไม่ถอนทหารออกจากพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตเนื่องจากเป็นดินแดนของกัมพูชาพร้อมท้าทางการไทยให้ไปตัดสินความถูกต้องกันในศาลโลกค่ะเขาบอกว่าชาวไทยหัวรุนแรงบางคนเข้ามายัง Facebook ของผมแล้วก็แสดงความเห็นโจมตีและดูหมิ่นโดยมีเป้าหมายเพื่อทำลายความสัมพันธ์อันดีระหว่างรัฐบาลกับประชาชนของกัมพูชาและไทยและเพิ่มความตึงเครียดที่อาจนำไปสู่การปะทะทางการทหารระหว่างทั้งสองประเทศนะคะซึ่งชาวไทยบางคนเรียกร้องให้กัมพูชาถอนทหารออกจากพื้นที่ที่ทหารกัมพูชาเพิ่งเข้ามาประจำการในเร็วๆนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มีการเข้าใจประวัติศาสตร์ผิดๆผมขอทำให้ชัดเจนใน 3 ประเด็นค่ะ 1. บริเวณสามเหลี่ยมมรกตเป็นดินแดนของกัมพูชาและกองทัพกัมพูชาประจำการอยู่ที่นั่นตั้งแต่ก่อนทำข้อตกลงสันติภาพปารีสนะ และประมาณ 13-14 ปีก่อนมีการบันทึกความเข้าใจปี 2543 โดย UNTAC ค่ะองค์กรบริหารชั่วคราวแห่งสหประชาชาติในกัมพูชาสามารถเป็นพยานได้หากอะไรๆยังไม่ชัดเจนอีกกัมพูชากับไทยสามารถตกลงกันเพื่อยื่นเรื่องนี้ให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในกรุงเฮกพิจารณาโดยใช้แผนที่ที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติอย่างเป็นทางการไม่ใช่แผนที่ที่ร่างขึ้นมาเองเพื่ออ้างความเป็นเจ้าของดินแดนเพื่อยุติเรื่องนี้ด้วยยุทธศาสตร์ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะเพื่อความสุขและความเป็นเอกภาพของคนรุ่นต่อไปในอนาคตและไม่ให้เรื่องแบบเดียวกันเกิดขึ้นอีกนะ2รูปถ่ายมากมายของผมภรรยาและเพื่อนร่วมงานที่เคยไปเยือนที่นั่นเมื่อกว่า 15 ปีก่อนนะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่านี่เป็นดินแดนของกัมพูชาไม่มีทางที่ผมจะแต่งชุดทหารแล้วเข้าไปถ่ายรูปในดินแดนไทยหรือลาวในพื้นที่แถบนั้นได้และในตอนนั้นผมได้ต้อนรับการเยือนของทหารลาวที่โถงพิธีการที่นั่นซึ่งถูกเผาทำลาย ในไม่กี่ปีต่อมานะคะ 3ค่ะกัมพูชาไม่สามารถถอนทหารของตัวเองออกจากดินแดนของตัวเองเพียงเพราะไทยเรียกร้องได้นี่เป็นเทคนิคเดียวกันกับที่อดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเคยใช้ซึ่งผมบอกต่อหน้าประธานาธิบดีอินโดนีเซียในปี 2554 ว่าทั้งสองฝ่ายควรถอนทหารของตัวเองออกจากพื้นที่เขาพระวิหารนะคะผมบอกนายอภิสิทธิ์อย่างชัดเจนว่าผมไม่สามารถถอนทหารออกจากดินแดนของตัวเองได้และเขาเป็นฝ่ายถอนทหารที่ลุกล้ำเข้ามาโดยไม่มีเงื่อนไขสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตเมื่อ3วันก่อนเป็นอีกเพียงฉากหนึ่งที่เกิดขึ้นอีกครั้งของแผนการเพื่อยึดดินแดนไปจากกัมพูชาโดยมีแรงผลักดันจากผู้บังคับบัญชากองทัพระดับล่างและได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มชาวไทยหัวรุนแรงค่ะทั้งนี้ค่ะหลังจากโพสต์ของนายฮุนเซนถูกเผยแพร่ไม่นานค่ะก็มีการบล็อก IP ทั้งหมดจากประเทศไทยทำให้ไม่สามารถเข้าถึงโพสต์ดังกล่าวได้ค่ะต่อมาเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ค่ะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงกรณีสื่อมวลชนได้ถามกรณีฮุนเซนนะคะโพสต์ข้อความและภาพพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตโดยอ้างอิงว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชาและเป็นเรื่องปกติที่จะเห็นฝ่ายกัมพูชากล่าวอ้างสิทธิ์ในบางพื้นที่บริเวณชายแดนเนื่องจากแต่ละฝ่ายต่างยึดถือตามหลักฐานอ้างอิงที่แตกต่างกันซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างทราบดีว่าเป็นเพียงการกล่าวอ้างกันไปมาเท่านั้นและยังไม่มีผลต่อพื้นที่เขตแดนจริงทั้งนี้ตามข้อตกลงผู้ที่สามารถระบุเขตแดนระหว่างประเทศคือคณะกรรมาธิการปักปันเขตแดนหรือว่า JBC ดังนั้นฝ่ายไทยจึงเน้นการอยู่ร่วมกันในพื้นที่ภายใต้กฎกติกาและข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายได้กำหนดร่วมกันเป็นสำคัญยืนยันว่าในทุกเหตุการณ์ที่ทหารฝ่ายไทยได้แสดงออกล้วนเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของชาติตามหลักกติกาสากลและได้เตรียมความพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นทั้งนี้ยังต้องรอฟังผลการหารือในระดับ JBC ต่อไปค่ะขณะที่ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะได้โพสต์ผ่าน Facebook บอกว่าตอนนี้เขาได้สั่งให้เจ้าหน้าที่คณะกรรมการเขตแดนร่วมนะหรือว่า JBC เตรียมจัดการประชุมร่วมกับฝั่งไทยโดยจะเพิ่มวาระเรื่องการนำพื้นที่พิพาทกับไทย 4 แห่งเสนอต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกด้วยค่ะแล้วล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 2 มิถุนายนนะคะพลตรีวินไทยค่ะได้กล่าวถึงการดำเนินการต่อนะเพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีและจะนำขึ้นศาลโลกนะบอกว่ายังเป็นคนละเรื่องกันกับปัญหาปัจจุบันคือการทำอย่างไรที่จะอยู่ร่วมกันในพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนยังไม่ได้เป็นการเน้นชี้ชัดว่าควรเป็นดินแดนของใครนะในลำดับแรกจึงถอยทหารจากจุดปะทะและให้คณะกรรมาธิการร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC มาดูในเรื่องของการปักปันเขตแดนหรือกฎหมายข้อตกลงต่างๆที่เกี่ยวข้องเพราะที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกไปพูดคุยกับผบ.ทบ.กัมพูชามีเห็นตรงกัน3ประเด็นคือการถอยกำลังออกจากพื้นที่จุดปะทะและใช้กลไก JBC มาร่วมแก้ไขเรื่องเขตแดนเรื่องสนธิสัญญาและข้อปฏิบัติตาม MOU จะระมัดระวังดูแลกำลังพลพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอีกค่ะซึ่งกติกาที่ทำมาก่อนหน้านี้เส้นที่มีอยู่แล้วของ2ประเทศไม่ได้ทับกันได้นะเช่นพื้นที่ที่มีการขุดคูเลตเป็นพื้นที่อยู่ระหว่างนี้ซึ่งเป็นกติกาที่ใช้ร่วมกันมาอยู่โดยตลอดนะคะ โดยไม่มีการดัดแปลงสภาพภูมิประเทศต้องไม่มีการวางกำลังทางทหารเอาปืนวางหันหน้าใส่ไทยเราจึงต้องมาร่วมกันรักษากติกาข้อตกลงที่ให้ไว้ต่อกันให้ได้ก่อนที่จะไปใช้กลไกอื่นๆนะส่วนกรณีพูดถึงภาพที่สมเด็จฮุนเซนไปนั้นน่าจะเป็นพื้นที่ใกล้ศาลามรกตค่ะที่ไม่ใช่พื้นที่ที่เกิดเหตุปะทะนะซึ่งสภาพพื้นที่เป็นป่าไม่เคยพบมีชาวบ้านหรือทหารกัมพูชามาอยู่ จากหลักฐานภาพถ่ายชัดเจนเหมือนเพิ่งมาขุดคูเลตกันไม่นานไม่ใช่มาขุดอยู่กัน 30-40 ปีที่แล้วแน่ๆค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ